สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องหนุ่มจะไปทำสวยนะคะ จะไปเสริมสวยนิดนึงนะคะ ก็คือจะไปยืดผมนะคะ เพราะว่าผมน้องหอมหนุ่มฟูมากเลยนะคะ น้องหอมหนุ่มต้องทำปีละครั้งนะคะ ที่จะยืดผมนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะฟูแล้วก็มันจะอ่ามันจะฟูๆแบบนี้นะคะ เหมือนผมเราออกมาใหม่อะไรประมาณนี้เนาะอ่ามันยาวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะไปทำที่ร้านกระเต่านะคะ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะคะว่าเออร้านร้านทางบ้านนอกก็มีนะคะทางนอกเมืองเนาะ <laughs> เขาก็ทำกันนะคะ โอเค น้องหนุ่มก็กลับมาว่านนะคะ ก็เลยจะมาทำทางทางอ่ากระเต่านะคะ โอเค ไปกันเลย นี่นะคะนุ่มก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ อันนี้อยู่ที่อ่าติดตลาดกระเต่าเลยนะคะ นี่ร้านก็อยู่ที่นี่นะคะ ติดกันเลย ก็มาถึงที่ร้านแล้ว <laughs> ลูกค้าเยอะกันนะคะ ก็จะรกหน่อยนิดนึง <laughs> ร้านวิเกียงนุ่มกระเต่านะคะ อันนี้มาทำสวย นี่ชุดเจ้าสาวก็มีดูดูดูพี่พี่เขาเปิดมานานแล้วนะคะสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่เนาะแปดปีอะอ๋อ ประมาณแปดปีแล้วนะคะ ติดติดตลาดกระเต่าเลยนี่ เริ่มแล้วนะคะนี่ อ่า ประมาณกี่ชั่วโมงเหรอพี่
สามชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมงนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ตอนนี้มาประมาณ เอ่อ เกือบจะไล่เก้าโมงนะคะ ก็ประมาณบ่ายกว่าเนาะเอ้ย หรือว่าถึง
สอง
เอ่อ ถึงสิบสอง ถึงสิบสองประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงก็น่าจะเสร็จนะคะ นี่ไว้รอดูตอนสวยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังดูไม่ค่อยได้
ตอนนี้กำลังใส่ยายืดผมอยู่
ใส่ยายืดผมนะคะ ตอนนี้ นี่กำลังอบไอน้ำนะคะ ร้อน ยังไม่ร้อนเลย อุ้ยออกควัน ออกควันหมดเลย ร้อนนิดนึง
แล้วก็ให้ฟัน
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรีบแล้วนะคะ เขาเรียกว่าไล่ไล่ผมเนาะพี่เนาะ
ยืดผม
ยืดผมนะคะ <laughs> นี่ยืดแล้ว
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อได้ค่ะ
ใช่ ถ้าใครอยากยืดผมนะคะ มายืดที่กระเต่านะคะ ถ้าคนอยู่ในเชียงตุงนะ ถ้าคนในเชียงตุงนะคะ ราคากันเองนะคะ นี่ จะทำให้แบบละเอียดละเอียดมากเลยนะคะ ไปดูของน้องหอมหนุ่มนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน แล้วก็จะ เออเขาเรียกว่าตรงแค่ไหนแบบนี้นะคะ ต้องใช้เวลานานมากเลยนะคะ ประมาณสามชั่วโมงนะคะ ถ้าทำครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นปีสองปีเลยนะคะ น้องของน้องหอมหนุ่มนี่สองปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ยืดนะคะ นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มสวยมานิดนึงแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะทำตรงๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าผมน้องหอมหนุ่มมันฟูนะคะ แล้วก็เวลาสระผมอะไรประมาณนี้แล้วมันจะ เออ ยังไงนะ มันจะแบบฟูๆนะคะ ก็มาทำแล้วก็มันก็จะแบบสบายหัวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยมาทำนะคะ <laughs> เริ่มสวยมานิดนึง อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้แค่งีบขั้นตอนแรกเองนะคะ แล้วจะมีงีบขั้นตอนที่สองอีกนะคะ นี่นะ เขาหวานเจ๋งยืดไงมันโกโก้ นี่นะคะ เป็นไงบ้าง นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะคะ สวยขึ้นมานิดนึง <laughs> นี่ อันนี้มาทำสวยนิดนึง ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็ไปทำสวยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปทำยืดผมผมตรงนะคะ ไปยืดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ยืดเนี่ยมันจะฟูนะคะ แล้วก็มันก็จะอยู่แบบเออยากนิดนึงนะคะ แล้วก็มันแบบ มันเหมือน อะไรมันหนักๆที่หัวอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเรายืดแล้วก็มันเหมือนมันจะเบาขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ ก็ไปยืดมาแล้วนะคะ ราคาก็ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน จาร์ดนะคะ เพราะว่าเป็นญาติกันนะคะ ก็เลยแบบว่าเอาเอาแค่นี้นะคะ เอาราคาแค่นี้นะคะ ถ้าแบบว่าเออถ้าผมยาวเนาะ ถ้าผมยาวถ้าเป็นคนอื่นนะคะ ก็จะแพงกว่านี้อีกนะคะ ก็ สี่หมื่นแปดพัน จาร์ดก็ประมาณ เออ จะเกือบ ห้าหมื่น นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน นี่แหละ กล่าวให้ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่นะคะ ช่างก็ฝีมือดีอยู่นะคะ นี่ดูสิ ตรงนะคะ เขาให้สามวันนะคะ สามวันก็จะสระนะคะ แต่ต้องเขาห้ามมัดนะคะ ห้ามมัดห้ามอะไรนะคะ ให้ทิ้งไว้แบบนี้สามวันนะคะ สามวันแล้วก็เราก็มาสระนะคะ สระแล้วก็อืมว่ามันจะตรงไหมอย่างนี้นะคะ ก็ปีละครั้งนะคะที่ทำนะคะ แต่น้องขนมเนี่ยสองปีแล้วนะคะ ที่ไม่ทำนะคะ เพิ่งมาทำปีนี้อีกนะคะ ก็ เออปกติก็เออ ที่เชียงตุงเขาจะยืดผมกันแบบนี้เนาะ แต่บางคนเขาก็ทำงอทำอะไรใส่สีผมเนาะ แต่น้องขนมไม่ชอบใส่สีผมนะคะ ให้แบบมันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ให้ผมสีดำแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็น้องหนุ่มชอบผมยาวนะคะ แล้วก็ไม่ตัดผมสั้นนะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มตัวเล็กเนาะ ถ้าตัดผมสั้นเนี่ยมันจะเหมือนเหล็กไปเลยนะคะ นี่ลองดูสิมันจะ เหมือนเด็กเหล็กไปเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ตัดผมสั้นนะคะ ก็จะไว้ผมยาวแบบนี้นะคะ ยาวก็ไม่ให้ยาวมากนะคะ ยาวเท่านี้เองนะคะ นี่ นี่สวยขึ้นไหมหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่ <laughs> แตกต่างที่ผมนิดนึงนะคะ ก็ไปยืดที่กระเตานะคะ ที่ทางนอกว่าที่ทางว่านนอกนะคะ แล้วก็ทางนอกเมืองนี้นะคะ ถ้าเป็นในเมืองเนี่ยก็เออน้องหนุ่มไม่เคยไปยืดผมในเมืองนะคะ ก็ยืดแต่ร้านนี้ร้านร้านร้านเดียวนะคะ แล้วก็เป็นญาติกันด้วยนะคะ ก็ยืดแต่ยืดยืดที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มยืดนี้เพราะว่าผมผมน้องหนุ่มก็รีอยู่แล้วเนาะรีรีไว้อยู่แล้วนิดนึงนะคะ ถ้ายืดแล้วก็มันก็จะตรงแบบนี้เลยนะคะ อืม เหมือนน่าจะแปลกไปนิดนึงเนาะ ตอนนี้นะคะที่เชียงตุงนะคะ ร้อนนะคะ ร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ วันก่อนเนี่ยฝนตกหลายวันนะคะ แต่วันนี้แดดร้อนนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกไหมนะคะ ร้อนนะคะ ต้องเป่าพัดลมนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าน้องหนุ่มไม่ค่อยชอบพัดลมนะ เพราะว่ามันร้อนเกินนะคะ เพิ่งกลับมาจากที่ร้านนะคะ ก็เป่าพัดลม เขาไม่ให้เปน้ำนะคะ ไม่ให้เปฝนนะคะ ประมาณสามวันนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงนะคะ สวยหรือยัง สวยหรือยัง ไปทำสวยนิดนึง ช่างเขาก็ฝีมือดีอยู่นะคะ เอ๊ะ น้องหนุ่มไปร้านนี้ ร้านนี้ตลอดเลยนะคะ ตอนยืดผมนะคะ น้องหนุ่มไม่ไปร้านอื่นเลยนะคะ ว่าเป็นญาติกันด้วย แล้วก็เออผมผมน้องหนุ่มก็ยาวนะคะ ถ้าเป็นร้านร้านอื่นนี่ไม่ใช่ญาติกันก็เขาก็จะแพงกว่านี้นิดนึงเนาะ เพราะว่าผมน้องหนุ่มยาวนะคะ น้องหนุ่มชอบให้ผมยาว น้องหนุ่มไปเนี่ยประมาณจะเกือบเก้าโมงนะคะ ไปไปที่ร้านเนาะ ก็ ทำผมประมาณสามชั่วโมงนะคะ ถึงถึงเท่งนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามชั่วโมงใช่ประมาณสามชั่วโมง เออมีมีลูกค้าหน้ามีมีน้องคอมหนุ่มคนเดียวนะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีหลายคนนะคะ ก็เลยเสร็จเสร็จไวนะคะ ถ้ามีหลายคนเนี่ยจะเสร็จช้ากว่านี้อีกนะคะ อันนี้เพราะว่าเออลูกค้าเขามีน้องหนุ่มคนเดียวแล้ววันนี้เนาะ อ่ะไม่งั้นเนี่ยจะเสร็จช้านะคะ ก็ที่เชียงตุงอ่ะเขาจะมีร้านร้านทำผมเยอะอยู่นะคะ แต่ทางวัดนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ก็มีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แบบนี้นะคะ วันก่อนไปนานะคะทำนาเสร็จแล้วก็แอบไปทำผมนิดนึงนะคะ <laughs> แอบสวยนิดนึงนะคะ คือน้องหอมหนุ่มไม่ใช่คนสวยนะคะ ก็ต้องไล่ทำสวยนะคะ คนอื่นเนี่ยเขาสวยแล้วนะคะเขาสวยแล้วก็เขาเขาไม่ต้องทำสวยมากนะคะแต่น้องหอมหนุ่มเนี่ย ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ต้องเออไปทำสวยนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้มันสวยขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> ขนาดอ่าขนาดทำสวยเนี่ยยังสู้คนสวยไม่ได้นะคะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเองนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์กด subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้คลิปสั้นๆ